สวัสดีครับ สวัสดีกับสายๆวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ครับผม ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงยี่สิบ ครับ พอดี เป็นเช้า อีกวันหนึ่ง ไม่เช้าครับ สาย เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงเกือบครึ่งนี่คือสายสำหรับผมแล้ว เป็นสายๆอีกวันหนึ่งกับในวันขี้เกียจขี้เกียจจริงๆคือ ไม่อยากมาด้วยซ้ำ ไม่อยากมาครับ เพราะว่า อยากตัดหญ้าแต่ขี้เกียจตัดครับ เพราะว่า มันขึ้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เนี่ยขอถอดหน้ากากก่อนพูดลำบาก แล้วก็แดดมันค่อนข้างจะแรงเลยครับ ดูครับหลังด้านหลังผม โอ้โหสุดๆ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆตอนแรกตั้งใจว่า จะมา กวาดหญ้า หญ้าพวกนี้ ให้มันไปกองกองอะไรไว้ก็เนี้ยคือเพิ่งกองไปเมื่อวาน ก็เลยกะว่าจะมากวาดกวาดกวาดจะมากวาดกวาดกองกองก็เลยเออเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกัน ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บ ความทำความสะอาดพวกนี้หน่อย แล้วก็เก็บ พวกขยงขยะอะไรที่อยู่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ประเด็นคือเดี๋ยวผมจะมาตัดแต่งกิ่งกิ่งไผ่หน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างจะ รกครับ ดูจากสภาพ มันล่มครับ แต่ว่ามันรกหน่อยนึง ก็มันก็โอเคอยู่ ตรงนู้นเดี๋ยวผมอาจจะตัดแต่งออก ตัดข้างๆออกไม่เอาไม่เอากิ่งตอนมาแล้วครับ ผมว่าที่ตอนแรกว่าจะตอน ไม่ตอนแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งฝั่งนี้ด้วย คงประมาณเนี้ยครับ เป็นเช้าใน มัน ขี้เกียจจริงๆครับ ตื่นตั้งแต่ตี ตีห้าครึ่ง แต่ พอไม่รู้ว่าอยากทำอะไรครับนี่คือประเด็นคืออย่างที่บอกครับ มัน ตอนแรกว่าจะไม่มาด้วยซ้ำ แต่ตื่นมาละ ก็เลยกินข้าวกินข้าวอะไรมา ก็เลยออกมาช้านิดนึงครับ ดูดูแดดครับ สุดๆ ก็ประมาณนี้ ก็คงเดี๋ยวอีกสักพักนึงคงเตรียมตัวเตรียมอะไรนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ มาแต่งกิ่งไผ่ กันดีกว่า ส่วนหญ้าฝั่งนู้นก็เดี๋ยวดูก่อนครับ พวกหญ้าต้นกิ่งไม้ตรงที่กองๆตรงนี้ ก็ถ้ามีเวลา ถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงอยู่ไปสักพัก ตรงนี้ก็ตอนแรกว่าจะกวาดกวาดเหมือนกัน พอดีอันนี้เหมือนกัน หญ้าผมเอ้ยไม่ใช่ เครื่องตัดหญ้าผมก็ไม่ได้เอาลงนะฮะ ยังเอามาอยู่ แล้วว่าจะเอาลงเมื่อวาน ก็ประมาณนี้ครับ ก็เลย มันขี้วันนี้มันขี้เกียจยังไงไม่รู้ครับผม ก็เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคครับเดี๋ยวขอ เปลี่ยน ชุดเปลี่ยนอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยละ แล้วก็ วันนี้อุปกรณ์ ไม่มีอะไรเยอะครับนี่ เลื่อย เอามาตัดแต่งกิ่งครับแล้วก็มี คลาดอันเดิมๆ เพิ่มเติมเดี๋ยว คงจะ มาลอง ทำความสะอาด ลากลากหญ้าลากลากเศษวัชพืช ให้มันเป็นกองๆครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขับรถเข้าไปฝั่งนู้น เอาไว้ขับรถไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปสูบน้ำนิดหน่อย เผื่อรดน้ำต้นไม้ครับก็ ทำไปเรื่อยครับตอนนี้คือก็ดูก่อน ว่าจะอยู่ได้ถึงสักกี่โมงหรือว่าจะแอบตัดหญ้าดีคราวนี้อย่างที่บอกคือ ตัดหญ้าที่ผมไม่อยากตัดเพราะหนึ่งมีปัญหาตรงที่ว่าคือลมมันเปลี่ยนทิศบ่อยครับประเด็นฮะก็เลยไม่ได้อะไรมาก เอามาแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ตัดไหมลังเลอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็ตอนนี้ผมจะใช้เวลา ตัดแต่งกิ่งไผ่ ให้มันดู โล่งๆหน่อยครับโปร่งๆนะครับเพราะว่าเวลาเดินแล้วมัน แทงแทงหน้าแทงตา อะไรไปหมดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมโอเค ก็เดี๋ยวไปทำภารกิจขำๆตามสไตล์คนขี้เกียจของวันนี้ก่อนครับ ก็โอเคครับทำไปเรื่อยครับผม เดี๋ยว ถ่ายให้ดูครับ ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงที่ผมนั่งเนี่ยด้านเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่ง ผมจะแต่งไอ้ฝั่งนี้ก่อนคงเอา กิ่งระแนงแขนงอะไรตรงนี้ออกไปก่อนครับเอาสูงๆเท่าที่ที่ผมยื่นยื่นถึงกับตรงนู้นเหมือนกันครับ กอนู้น กอนู้น ก็คงเอาให้มันโล่งๆเหมือนเหมือนกอตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้ว่ากันครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุยตรงนี้กันก่อน ทำไปเรื่อยๆครับ โอเคครับผม โอเคครับ ผมทำการตัดกิ่งไผ่ในด้านโซนด้านหน้านะฮะ เฉพาะไผ่ไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแล้งนะฮะ สี่กอ ใช้เวลาไปประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงโอ้โหดูเหงื่อครับ ร้อนมากครับผม ก็ดูสะอาดโล่งขึ้นมา นิดนึง อันนี้ก็เลยมานั่งพักก่อนครับเพราะว่า เหงื่อแตก ก็ผลงานที่ได้ก็ ครับ ก็ดูโล่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ดูดู กิ่งเล็กๆน้อยๆผมก็ตัดครับเพราะว่าหนึ่งมันข้ามไปบ้านไปบ้านนู้นผมก็เกรงใจ ตรงนี้ก่อนหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ ก็เอากองไว้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอาฝั่งนี้ ไล่ไปเหลืออีกสามกอ สี่กอครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เดี๋ยวคงแต่งกิ่งให้มันโล่งๆนิดหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวพักแป๊บนึงครับทานน้ำทานอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยว จัดการฝั่งนี้ก่อนหรือว่าผมอาจจะไปฝั่งนู้นก่อนครับเพราะว่ากิ่งมันไม่เยอะตรงนี้มันเยอะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีนึงครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลุยฝั่งนู้นต่อ เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบสี่ ครับผมทำการตัดแต่งกิ่ง ไผ่กิมซุง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กอครับ ประมาณ สองกอ สามกอใหญ่ ก็ไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็อีกห้ากอเล็ก ก็ จะได้ประมาณนี้ครับ ค่อยดูโล่งดูสะอาดตาหน่อยหนึ่ง แต่อากาศมันอ้าวมากเหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับดูที่ดูเมฆ แต่ว่าแดดค่อนข้างจะร้อนครับ โอเคเดี๋ยวเอาภาพรวมให้ดูผมตัดไปเยอะพอสมควร นี่ครับเอากองไว้ตรงนี้ ก็ค่อยๆโล่งหน่อยหนึ่งครับผม เพิ่งตัดกอตรงนี้เสร็จครับ ก็เหลือกอตรงตรงนู้นไผ่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม เดี๋ยวขอพัก ทานน้ำทานอะไรก่อน ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเก็บทิ้งครับผมตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยเก็บทิ้งเหมือนกัน ประมาณนี้ครับผม โอ้ แดดร้อนมาก จากการขี้เกียจตัดหญ้าเอาไปเอามา ตัดไผ่น่าจะเหนื่อยกว่านะครับ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวคง ขอตัว นั่งพักใต้ ร่มไผ่แล้วก็กินน้ำกินอะไรสักครู่ครับ วันนี้ก็คงอยู่กันไปเรื่อยๆครับผม ตามภาษาคนขี้เกียจของวันนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งทานน้ำล้างหน้าล้างตาล้างมือ อะไรให้เรียบร้อยก่อนครับผมกำลังแล้วค่อยมาลุยต่อว่าจะเอาตรงนี้ยังไงดี เดี๋ยว มาติดตามรับชมครับครับผม โอเคครับขอพักสักครู่ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ สิบโมงสามสิบสี่ ผมทำการตัด แต่ง ต้นไผ่ ออกไปเยอะพอสมควรครับแต่จริงๆก็คือ นั่งนั่งนั่งสนานครับผมเพราะว่า ตอนช่วงก่อนที่ผมจะตัดลมเย็นมากครับ อากาศก็โอ้โห ลมเย็นจริงแต่ร้อนอ้าวมากเหงื่อผมแบบประมาณ เช็ดแล้วยัง ไหลเข้าตาไหลอะไรหมดเลย ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ อุณหภูมิตอนนี้สามสิบสี่องศาครับผม บรรยากาศเหมือนฝนจะตกแต่ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ก็ วันนี้ก็มาแบบขี้เกียจขี้เกียจมาตัดสุดสรุปแล้วตัด แต่งกิ่งไผ่ไป ผมว่าเหนื่อยกว่าตัดหญ้าครับ โอ้แขนผมล้าหมดเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมกอนี้กอสุดท้าย จากรกๆครับ นู่น ผมเอาออกไปตรงนู้นตรงนึงแล้วตรงนี้ตรงตรงนึงแต่ลากไม่ไหวครับตัดแต่งกิ่งไปก่อนครับเพราะว่า คือเลือกเลือกตัดเพราะว่าบางอันมันกิ่งไม่ตรงครับแต่ใบมันยังช่วยอะไรได้อยู่ ผมก็เลือกเลือกตัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวค่อยคราวหน้าค่อยมาแต่งเพิ่มหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมคิดว่าจะหาเชือก หรือเขาเรียกสายอะไรครับมาขึงให้มันตั้งตรงๆหน่อย มันจะได้เป็นพุ่มๆสวยๆหน่อยครับประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือตัดให้มันบางๆหน่อยว่า เพราะว่าดูแล้วมันจะรกรกเกินไปครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคงคงจะต้องแต่ง ลำไหนที่มันไม่ค่อยตรงครับเนี่ยผมก็ยังยังไม่ได้ตัด คงเอาไว้ก่อนครับตอนนี้ไม่ไหวละ หมดจริงๆหมดแรงครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคงขอตัวกลับจริงๆแล้วครับเพราะว่า ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาตัดหญ้าแต่ ดูไปดูมาแบบอย่างที่บอกผมขี้เกียจตัดตรงที่ว่า มาไล่ตัดเก็บไอ้ทีหลังเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเมื่อวานก็นั่งรื้อบ้าน เพิ่นไปเห็นไอ้พลาสติกคลุมหน้าดินเขาเรียกพลาสติกคลุมดินอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ลองใช้เลย ก็อาจจะมาลองใช้ลองลองดูครับมันยาวสักกี่เมตรไม่รู้ผมจำไม่ได้ ก็อาจจะไปลองด้านหลังเผื่อจะปลูกอะไร นิดๆหน่อยๆครับ ลองลองกันไปเดี๋ยวไปว่ากันผมมานั่งนั่งคำนวณนั่งนั่งคิดดูก่อนนั่งคิดดูอยู่ เนี่ยครับต้นมะม่วงตรงนี้ ตรงนี้คงไม่ได้ขุดแล้วครับ คงปล่อยให้มันโตไปตรงนี้มันโดนร่มไผ่ มันเลยไม่โตไม่โตเหมือนคนอื่นไม่ไม่โตเหมือนต้นอื่นเขา ก็เลย เดี๋ยวค่อยคำนวณเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงครับผม ก็วันนี้คงมาทำเพียงเท่านี้จริงๆครับไม่ไหวครับแดดร้อนมาก แดดร้อนจริงๆหน้าฝนอะไรก็ไม่รู้ครับ แดดเปรี้ยงเลย อันนี้เหงื่อแตกแบบเต็มตัวเลยครับ โอเค ก็มามาทำแบบ ขี้เกียจขี้เกียจมีสาระไหมไม่มี อยากทำอะไรให้คนอื่นดูไหมก็อยากทำครับแต่ไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกก็ต้องรอ ปรับสภาพปรับอะไรไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค ก็บ่นเป็นพิธีครับบ่นทุกวันครับบ่นทุกครั้งที่มา ก็รอให้มันได้อยู่อยู่ตรงอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คงขอตัวลากลับเพียงเท่านี้จริงๆ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคราวหน้ามาทำอะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัดหญ้าไหม ไม่รู้เหมือนกันครับแน่ไม่แน่ใจ ตัดอันนี้ผมตัดทั้งเดือนเลย ตั้งแต่ตั้งแต่กลับมา มีแรง โอเค ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ